Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะ รีวิว วันนี้นะคะหยกจะมารีวิวรถครอบครัวนะคะรถ เอส ยู วี นะคะ ลูกค้าที่เป็นรถบ้าน มือเดียวอุปกรณ์ครบชุดเลยนะคะ เป็นคันนี้เลยทะแดนเป็น HONDA CR-V นะคะ สองจุดสี่ อี แอล นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบสาม ค่ะ โอเค เรามาดูสีตัวเรือนของเขากันก่อนดีกว่านะคะ สีตัวเรือนคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเทานะคะ ลูกค้าสีเทาเข้มแบบเท่ๆ แล้วก็สปอร์ตมากๆเลยนะคะ แล้วก็มองจากตาเปล่าตอนนี้นะคะ ก็คือสวยงามมากลูกค้า เป็นรถบ้านมือเดียวที่พร้อมใช้งาน แล้วก็สภาพนางฟ้าจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจาะจงรีวิวทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเค ถึงด้านหน้าแล้วนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาของเขาก็จะเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็สมบุกสมบันมากๆเลยนะคะ ตรงไฟหน้านะคะก็จะเป็น แอล อี ดี Projector นะคะ ก็จะโฉบเฉี่ยวขึ้นไปแบบนี้นะคะ สภาพด้านหน้านะคะ ตรงนี้อาจจะมีรอยถลอกแบบว่ารอยถลอกตรงพลาสติกนะคะ นิดเดียวนะคะ คุณลูกค้าไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ เพราะว่าระบบไฟหน้าระบบอะไรของเขานะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็คือไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มเลยนะคะ มีพร้อมใช้งานแล้วนะคะ แล้วก็ระบบอะไรต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมแบบนี้เลย ซึ่งสภาพขอบตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีตำหนิเลยลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แต่ตรงนี้นะคะอาจจะมีแบบว่าเปื้อนสีขาวเล็กๆ น้อยๆนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ โอเค มาดูในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เป็นซี่ๆนะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ ซึ่ง สภาพกระจังหน้านั้นนะคะ ก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานแล้วเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการขับขี่เลยลูกค้า ถ้าใครรับได้ก็โอเคเลย เพราะว่าสภาพเขาก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะคะ ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะคะ แล้วก็โดยรวมด้านหน้าตรงนี้นะคะ โอเคเลยลูกค้ามีตำหนิแค่ตรงนี้นิดเดียวนะคะ เป็นตรงฝากระโปรงนะคะ แบบมีรอยขีดตรงนี้แค่นิดเดียวจริงๆนะคะ ก็คือไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าล้อจะเป็นยังไง นี่ในส่วนของล้อนะคะ เริ่มจากแม็กเลยนะคะนี่ก็จะเป็นแม็กเดิมๆจาก Honda เลยลูกค้าเป็นแม็กแบบว่าสีเงินเงินนะคะ ตัดกับสีรมดำนะคะ ซึ่งสภาพแม็กนะคะ ก็ไม่มีรอยขูดเลยลูกค้า แต่อาจจะมีรอยคราบแบบว่าคราบที่ไปขับมาเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ คุณลูกค้า สภาพแม็กยังอยู่ในที่ว่าแบบว่ารับได้อยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะคันนี้ก็จะอยู่ที่ขอบ สิบแปด นะคะ ลูกค้าแล้วก็ปียางก็จะอยู่ที่ สองพันสิบเจ็ด นะคะ แต่ดอกยางอะไรของเขานะคะ ก็ยังถือว่าใช้ได้นะคะ ยังใช้ได้งานได้อีกปี สอง ปีเลยลูกค้าก็คือแบบว่าไม่น่าเกลียดเลยนะคะโอเค แล้วก็ในส่วนของภาษีนะคะ คันนี้ก็จะหมดวันที่ สี่ มิถุนาหกห้านะคะ ภาษียังไม่ขาดนะคะ ลูกค้าภาษีโอเค แล้วก็ถ้าใครมาซื้อหลังจากนี้นะคะ ทาง แปดสิบสี่ คาของเรานะคะ ก็ต่อภาษีให้ฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วบอกแล้วว่าพร้อมใช้งานจริงๆนะคะ โอเค มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีตัวเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่เป็นสีเทานะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบไฟเลี้ยว ระบบอะไรต่างๆของเขานะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยลูกค้า แล้วก็ตรงกระจกมองข้างนะคะ ไม่มีรอยขีด ไม่มีรอยข่วนเลยนะคะ ก็คือสวยงามนะคะ โอเค มาในดูส่วนของประตูนะคะ ประตูตรงนี้นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมทั้งหมดเลยลูกค้า ทั้งประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะตำหนิก็คือตรงโครเมียมนะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีสัญญาณการขโมยตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของด้านด้ามจับนะคะ ด้ามจับประตูของเขาก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีแบบว่าปุ่มไว้ล็อกรถแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ระบบอะไรต่างๆของเขายังใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดประตูไปดูเม็ดอาร์คของเขากันบ้างนะคะ ว่าเม็ดอาร์คเขาจะสวยสมที่เป็นรถบ้านมือเดียวไหมนะคะ นี่ เปิดมาเลยลูกค้าเม็ดอาร์คของเขานะคะ เห็นไหมว่ายังเป็นเม็ดทรงกลมนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวเลยสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยเลยนะคะ แล้วก็ยางอันนี้นะคะ ก็ยังถือว่าใช้ได้เลยนะ ลูกค้าไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่อะไรเลยนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของน็อตตรงด้านข้างประตูนะคะ ก็อาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กน้อยนะคะ เพื่อไปเก็บงานเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ ให้รถมันสภาพสวยยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่น็อตก็อาจจะมีรอยมาบ้างนะลูกค้าก็คือแบบว่าไว้เก็บสีเก็บงานนะคะ แต่สติกเกอร์อะไรต่างๆ เห็นไหมลูกค้าก็ยังติดอยู่นะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นหน้าเดิมแล้วก็ข้างๆเดิมอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างประตูคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะลูกค้าแล้วก็ตัดด้วยสีดำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีสีเบจตกแต่งเป็นหนังๆตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งสภาพด้านข้างตรงนี้นะลูกค้าก็ถือว่ายังสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ก็คือไม่มีรอยขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่อาจจะมีรอยขีดข่วนมาบ้างแล้วเล็กน้อยนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเม็ดอาร์คตรงประตูหลังของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่เปิดกันให้เห็นแบบจะจะเลยลูกค้า นี่เม็ดอาร์คเปิดมาแล้วนะคะ ก็เรียงตัวกันสวยงามเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้า แล้วก็เป็นเม็ดกลมเลยนะคะ แล้วก็ยางอันนี้นะคะ ก็ถือว่ายังแน่นๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีเหี่ยวไม่มีย่นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตประตูนั้นนะคะ ก็อาจจะมีรอยขันมาบ้างแล้วเล็กน้อยนะคะ ก็เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของด้านข้างประตูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้า แล้วก็สภาพก็เช่นเดียวกับด้านหน้าเช่นกันนะคะ ก็คือไม่มีรอยขาดนะคะ แต่อาจจะมีรอยแบบว่าขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ ก็แบบว่าเป็นธรรมดาของรถมือสองนะคะคุณลูกค้า แต่คือบอกเลยว่าอันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวแล้วก็หน้าเดิมหลังเดิมอย่างแน่นอนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเขานะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปทรงตามสไตล์ CR-V สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ นี่เสารับสัญญาณของเขานะคะ ก็จะเป็นครีบฉลามแล้วนะคะ บ่งบอกถึงความทันสมัยมากๆเลยลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ระบบไฟเบรกของเขายังใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า แล้วก็มี ที่ปรับน้ำที่ปัดน้ำฝนให้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็ระบบอะไรต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนี่ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ คันหลังก็คือมองเห็นชัดแน่นอนนะคะ แล้วก็ระบบไฟของเขาก็คือยังติดอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของของตกแต่งนะคะ คันนี้ก็จะเป็นโครเมียมหมดเลยลูกค้า แล้วก็ส่วนตรงโครเมียมเนี่ยสวยงามมากไม่มีโครเมียมแบบถลอกเลยนะ ลูกค้าสภาพยังคงใช้ได้อยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ มีไฟทับทิมให้ด้วยนะคะ นี่สองจุดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดท้ายของเขาดูนะคะ ว่าท้ายของเขาจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะคะ นี่ เปิดมาแล้วนะคะ นี่ก็คือยิ่งใหญ่ตามสไตล์รถ เอส ยู วี เลยนะคะ นี่มาดูตรงฝาท้ายของเขากันก่อนนะคะ ฝาท้ายคันนี้นะคะ รอยน็อตนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขันเลยนะคะ บอกแล้วนะคะว่าเป็นหน้าเดิมหลังเดิมนะคะ แล้วก็แถมคันนี้นะคะ ยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกลูกค้า นี่เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยขันอีกเช่นกันนะคะ บอกเลยว่าทางเราไม่มีโกหกอยู่แล้วลูกค้าขันก็มีขันไม่ขันก็บอกไม่ขันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะคะ ก็จะใหญ่แบบนี้เลยใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ ก็สามารถใส่ของได้เยอะเลยลูกค้า แล้วก็เบาะตรงนี้นะคะ สามารถพับไปนะคะ แล้วก็เก็บของได้เพิ่มเติมอีกนะคะ เหมาะกับครอบครัวมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครแบบกางเต็นท์กำลังฮิตนะคะ คันนี้ก็เหมาะเลยพับเบาะนอนหลังรถได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ คันนี้นะคะ เปิดออกมาตรงนี้นะคะ ก็มีอุปกรณ์แม่แรงให้นะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ให้เลยหนึ่งอันนะคะ ก็คืออุปกรณ์ครบชุดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะมีออปชันอะไรเด็ดๆกันบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเคเข้ามาในรถแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนอื่นสตาร์ทรถก่อนเลยนะคะ เป็นธรรมเนียมของเราไปแล้วนะคะ การสตาร์ทรถก่อนนะคะ นี่สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มจากสีภายในกันนะคะ สีภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเบจนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาลตรงด้านล่างนะคะ ก็ตรงคอนโซลนิดนึงนะคะ ซึ่งสภาพด้านในตอนนี้นะคะ มองด้วยตาเปล่าก็สภาพค่อนข้างดีเลยนะ ลูกค้ารถปีเก่าแต่สภาพถือว่าลูกค้าเก่าดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ อาจจะมีรอยเปื้อนเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ โทรเข้าโทรออกได้ด้วยลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราจะมา test ระบบเสียงกันนะคะ จากพวงมาลัยของเขากันนะคะ ว่าจะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ไหมนะคะ อ่า นี่อันนี้คือกดเพิ่มเสียงนะลูกค้า
ต่างด้วย
นี่แล้วก็ลดเสียงนะคะ
สารป้องกันดี
นี่บอกเลยว่าระบบของเขานะคะ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ทางขวามือหยกนะคะ คันนี้นะคะ ตรงพวงมาลัยก็มี cruise control ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงพวงมาลัยนะคะ ก็คือสวยงามมากลูกค้าไม่มีแบบว่ารอย ลอกเลยนะคะ ไม่มีรอยสีถลอกเลยนะคะ แต่อาจจะมีรอยเปื้อนสีดำนิดเดียวนะคะ ลูกค้าเป็นจุดเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมี paddle shift ตรงนี้ด้วย ก็คือขับสนุกขึ้นเหนือลงใต้ได้อย่างสบายเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหยกตรงนี้นะคะ ก็มีปุ่ม Econ ด้วยนะคะ คุณลูกค้าเป็นปุ่มประหยัดพลังงานนั่นเองนะคะ แล้วก็ระบบอะไรต่างๆนะคะ ของเขาก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่แล้วก็มาดูตรงมือด้านขวานะคะนี่ เปิดกระจกอะไรนะคะบานพับอะไรก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ ลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วนะคะ แล้วก็เรือนไมล์บอกเลยว่าไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนเลยนะคะ ก็เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมๆของเขาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ คอนโซลคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ซึ่งคอนโซลเนี่ยสภาพดูดีมากเลย ลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ตรงจอด้านนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจอบอกถึง แบบว่าที่เราเล่นเพลงอยู่นะคะ ว่าเปิดวิทยุ คลื่นอะไร แล้วก็แบบว่ามีน้ำมันบอกด้วยนะคะ แล้วก็เห็นชัดแน่นอนนะคะว่า คือลูกค้าเติมน้ำมันทันแน่นอนนะคะ เพราะว่าจอของเขาเตือนค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบ media นะคะ media นี้นะคะ สามารถอ่า touch screen ได้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สามารถเสียบ ซี ดี ได้นะคะ ดี วี ดี ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา test เสียงวิทยุกันนะคะ เสียงวิทยุนะอ่า เพิ่มเสียงนะคะ นี่ลูกค้าเสียงอะไรก็ยังดีนะคะ แล้วก็ระบบจอมีเดียตรงนี้นะคะ ก็ยังดีอยู่เลยนะคะ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะในส่วนของแอร์นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่ามีแอร์ยังมีออปชันนะคะ ลูกค้าคิดเอาว่าออปชันเขาเยอะขนาดไหนนะคะแอร์นะคะก็จะมีออปชันเป็นแบบว่าเป็นแอร์ dual นะคะ ก็คือแยกอุณหภูมินั่นเองนะคะนี่แล้วก็ระบบอะไรต่างๆนะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกติอย่างแน่นอนเลยลูกค้านี่แล้วก็แอร์นะคะ บอกเลยว่ายังเย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ นี่ตกแต่งด้วยลายไม้สวยๆแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็ลายไม้ตรงนี้ก็คือไม่มีตำหนิเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ตรงเกะนี้นะคะ เปิดออกมาได้นะคะ นี่ก็มีจะมี book service คู่มืออะไรต่างๆ ให้ครบถ้วนเลยนะคะ อ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ แล้วก็เกียร์บอกเลยว่าไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ทางเรารับประกันด้วยนะคะ โอเค เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ มีที่จุดบุหรี่ตรงนี้ให้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็มีที่วางกระเป๋าตังค์วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เปิดออกมาได้สามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสามแก้วเลย ลูกค้าวางกันให้แบบจุใจเต็มใจกันไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสภาพตรงนี้นะคะ โดยรวมแล้วก็คือไม่มีรอยขีดข่วนนะลูกค้า แต่อาจจะมีรอยเปื้อนรอยฝุ่นอะไรบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะแบบว่าดูดฝุ่นให้อย่างสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่พักแขนนะคะ เปิดออกมาตรงนี้นะคะ สามารถวางของได้แล้วก็มีที่จุดบุหรี่ให้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็มีที่เสียบสาย ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ แล้วก็เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าด้วย ปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะคะ คุณลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันนะคะ นี่ test ระบบปรับไฟฟ้าของเขานะละ ระบบก็ยังใช้งานได้ปกติเลยลูกค้า ก็คือบอกแล้วว่าคันนี้ออปชั่นเยอะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อะไรครบถ้วนเลยลูกค้า แล้วก็สภาพเบาะนะคะ ก็ถือว่าสวยงามเลยนะคะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แต่จะมีรอยแบบรอยยับของการใช้งานนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของเพดานนะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดเปิดออกมานะคะ ก็มีกระจกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ระบบไฟของเขานะคะ นี่ก็ยังติดอยู่นะคะ แล้วก็มีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะคะหนึ่งอันนะคะ ก็คือไม่ต้องซื้อออปชั่นเพิ่มเติมเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางท้ายรถของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาในห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วนะคะนี่ ก็คือกว้างขวางสมปะสมกับเป็น เอส ยู วี จริงๆลูกค้า เพราะว่าด้านหลังก็คือกว้างขวางเลยนะคะ สามารถนั่งได้สามคนแล้วก็ไม่เบียดเลยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะสีเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็เป็นเบาะแบบว่าไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แต่ก็อาจจะมีรอยยับไปบ้างนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ แล้วก็เบาะตรงนี้นะคะ สามารถเปิดออกมาได้นะคะ เป็นที่พักแขนวางแก้วน้ำได้ถึงสองแก้วเลยลูกค้า แล้วก็คือตรงนี้ไม่มีตำหนิอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะเก็บของเพิ่มเติมนะคะ เบาะอันนี้สามารถพับมาได้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับด้านหลังนะคะ ไม่ก็ไม่ต้องกลัวร้อนอีกเช่นกันนะคะ เพราะว่ามีแอร์สองตอนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ แอร์ด้านหลังก็คือเย็นไม่น้อยหน้ากว่าด้านหน้าเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ระบบไฟอ่าระบบไฟของเขานะคะ นี่เห็นไหมลูกค้าก็ยังติดอยู่นะคะ โอเค แล้วก็คันนี้นะคะ ปูพรม ห้าดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกแล้วว่าพร้อมใช้งานจริงๆ ลูกค้าใครกำลังตามหารถครอบครัวอยู่นะคะ คันนี้ก็คือที่สุดแล้วนะคะ ราคาถูกออปชั่นแน่นด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องของเขากันนะคะ ว่าห้องเครื่องของเขาสภาพจะเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ โอเค เปิดฝากระโปรงของเขากันเลยนะคะ นี่ฝากระโปรงก็คือเปิดง่ายนะคะ ลูกค้า คุณแม่ก็เปิดได้ด้วยตัวเองนะคะ โอเค เข้ามาดูเครื่องของเขาได้เลยลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Honda เลยนะคะคุณลูกค้านี่เป็นเครื่อง สองจุดสี่ V i V Tech เลยนะ เป็นเครื่องเดิมๆนะคะ แล้วก็สภาพกรอบของเขานะคะ ก็ยังถือว่าดูดีอยู่เลยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นฝากระโปรงแท้ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะคะ นี่เพราะว่าสติกเกอร์อะไรของเขานะคะ ยังติดครบถ้วนนะคะ มอกอะไรต่างๆ ก็ยังติดอยู่เลยนะคะ โอเคมาดูรอยน็อตนะคะคันนี้นะคะ ตรงน็อตฝากระโปรงนะคะ อาจจะมีรอยแกะไปบ้างนะคะ เป็นแบบว่าเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยตามที่บอกไปนะคะ แต่รับประกันเลยนะคะ ลูกค้าว่าคันนี้นะคะ ไม่มีอุบัติเหตุหนักจนจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ แล้วก็ทางเรารับประกันเครื่องอีกต่างหากนะคะ นี่ดูกันให้เห็นแบบนี้เลยลูกค้าก็คือไม่โกหกอยู่แล้ว สวยงามมากจริงๆนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปพูดราคา แล้วก็เลขไมล์และการรับประกันของเราทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวรถครอบครัวนะคะ รถ เอส ยู วี นะคะ ที่เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ลูกค้าอุปกรณ์ครบชุดเลยนะคะ นี่เป็นคันนี้เลยนะคะ Honda CR-V นะคะ สองจุดสี่ อี แอล นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบสาม ค่ะ แล้วก็เลขไมล์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสน กว่าโลเท่านั้นเอง ลูกค้าถือว่าไม่มากเลยนะคะสำหรับรถปี สิบสาม แบบนี้นะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาอีกแล้วนะคะสำหรับรถของ แปดสิบสี่ คาของเรานะคะ เพราะว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ คือรถบ้านที่เป็นรถมือเดียวนะคะ แล้วก็เป็นรถครอบครัวเป็นรถ เอส ยู วี นะคะ ที่สภาพก็ไม่ได้แย่เลยนะคะ สภาพสวยงามนะคะ แล้วก็เครื่องเกียร์อะไรต่างๆ ไม่มีปัญหาช่วงล่างดีหมดเลยนะคะ แล้วก็ทาง แปดสิบสี่ คาของเรานะคะ ก็มีการรับประกันนะคะ มีรับประกันเครื่องนะคะ รับประกันเกียร์นะคะ ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศเลยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้ารับประกันแค่นั้นยังไม่พอนะคะ ทาง แปดสิบสี่ คาของเรานะคะ แล้วก็พี่กู Inspection นะคะ ก็มารับประกันให้อีกหนึ่งแรงนะคะ ว่าคันนี้จะไม่มีอุบัติเหตุหนักจมน้ำไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สอบถามการผ่อนการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีอะไรถามตรงไหนสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ไว้ทำความสะอาดรถให้รถเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะ รับเพิ่มไปเลยค่ะ
Premium Beat dot com.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure.